นี้มีตัวช่วยดีๆนะคะ ที่บอกเลยว่าสนุกสนานมากเวลาทานนะคะ เพราะว่าต้องทำทานเอง แล้วก็ที่สำคัญคือมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ กับตัวนี้เลยคือเมล็ดเจียนั่นเองนะคะ คือตัวนี้ค่ะจะมีนี่ High Omega สามสูง Fiber นะคะ มี Calcium และที่สำคัญคือยังมีโปรตีน และนอกจากนี้ค่ะเมล็ดเจียของเรานะคะ เป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ธรรมชาติมากๆ เขาจะมีหลายแบบนะ แต่นี้แอมซื้อมาเป็นแบบซองนะคะ วิธีการทานก็คือง่ายๆค่ะ เพียงแค่เรานะคะ ผสมกับเอาเมล็ดเจียนะคะ ไปแช่ผสมกับน้ำเปล่า หรือจะเป็นโยเกิร์ตหรือจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้นิดนึงนะคะ รอให้เมล็ดเจียนะคะ ค่อยๆพองตัวนิดนึงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ค่อยเทลงไปเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ แอมก็จะมาทำให้เพื่อนๆได้ดูกัน เป็นที่แอมผสมแล้วก็ใส่น้ำทิ้งไว้นะคะ ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าพองตัวแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนส่วนผสมอื่นๆนะคะ ที่แอมจะใส่นะคะ ก็จะมีนี่อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็ผลไม้ตามที่เราชอบนะคะ แล้วก็มีการเพิ่มเติมเนี่ยเป็นพวกคอนเฟกนะคะ ธัญพืชที่แอมชอบทานนั้นว่าเดี๋ยวแอมนะคะมาทำเลยดีกว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าไงนะคะ ไปลองซื้อมาทานกันนะคะ